ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่านิยายได้ที่ True Money Wallet ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หก หก ขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวล หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โครงสร้างนิกายบลูเบลภายใต้การคุ้มครองของผู้อาวุโสใหญ่ทั้งสองท่านใช้เวลาเพียงไม่นานผู้คนจากดินแดนระดับต่ำก็มาถึงยังขุนเขามารสวรรค์ได้อย่างปลอดภัยไร้ปัญหา เย่หยุนซีในฐานะจอมมารน้อยจึงรีบออกมาขอบคุณทั้งสองที่ช่วยเป็นธุระให้ก่อนจะมอบโอสถระดับเซียนเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับพวกเขา ขอบคุณจอมมารน้อยสองผู้อาวุโสกล่าวหลังจากรับโอสถเอาไว้ เย่หยุนซียิ้มพลางส่ายศีรษะตอบกลับไปเป็นข้าต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกท่านแถมต่อไปในอนาคตยังไม่รู้ว่าจะต้องรบกวนมากกว่านี้หรือเปล่า ผู้อาวุโสเฮลี่ยงอี้ป้องปากหัวเราะเบาๆพวกเรายินดีช่วยเหลือและให้คำปรึกษาทุกเมื่อหากท่านต้องการ โอ้ถ้างั้นคงต้องขอบคุณผู้อาวุโสเอาไว้ล่วงหน้าผู้เป็นจอมมารน้อยผสานมือคาราวะโดยไม่คิดรอช้าซึ่งแน่นอนว่าอีกฝ่ายเองก็ผสานมือคาราวะตอบกลับมาเช่นเดียวกันก่อนที่พวกเขานั้นจะหมุนกายบินออกจากขุนเขามารสวรรค์ไปเพราะไม่อยากรบกวนเวลาพักผ่อนของเย่หยุนซี พวกเขาไปแล้วหรือเป็นอย่างไรบ้างราบรื่นดีหรือเปล่าเฮยี่ยนลี่เข้าเดินมาหาผู้เป็นสามีแล้วเอ่ยถาม บุรุษหนุ่มหันไปยกยิ้มให้นางอืมอีกฝั่งเป็นถึงเซียนนภาในอนาคตคงต้องพึ่งพาอาศัยกันอีกมาก เหยียนลี่พยักหน้าตอบรับเท่าหากราบรื่นก็ดีแล้วไปกันเถอะกลับคฤหาสน์กัน ถือแล้วพวกท่านพ่อท่านแม่ล่ะเย่หยุนซีกวาดสายตามองรอบข้างจากนั้นเอ่ยถามด้วยความสงสัย น้องหญิงฉางเยว่พาพวกท่านพ่อท่านแม่ไปที่ยอดเขานานแล้วส่วนน้องหญิงหลิงจีกับพี่หญิงมู่หลิงเฟยตอนนี้กำลังพาคนอื่นๆไปเลือกสรรถ้ำบำเพ็ญเห็นว่าจะตามมาภายหลังเหยียนลี่กล่าวเพื่อไขความกระจ่าง ผู้เป็นสามีเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พลันพยักหน้าอย่างเข้าใจหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีจึงเดินขึ้นยอดเขากลับคฤหาสน์ไปในทันทีซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่ศิษย์สตรีของนิกายผู้หนึ่งบินเข้ามาหา ท่านจอมมารน้อยท่านประมุขมอบหมายให้ข้านำตราสัญลักษณ์และสิ่งของที่จำเป็นมาให้ท่านเจ้าค่ะนางผสานมือคาราวะก่อนจะยื่นแหวนมิติให้กับเย่หยุนซีอย่างมีมารยาท อืมขอบใจมากนี่คือของขวัญตอบแทนเล็กน้อยๆจากข้าเมื่อรับแหวนมิติมาบุรุษหนุ่มสะบัดมือหนึ่งคราโอสถระดับมหาจักรพรรดิหนึ่งเม็ดปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของศิษย์สาว ขอบคุณจอมมารน้อยๆนางโค้งศีรษะพลางกล่าวด้วยความตื่นเต้นและคนยินดีโอสถระดับมหาจักรพรรดิเม็ดนี้หากเป็นช่วงเวลาปกตินางคงต้องทำภารกิจอีกหลายปีกว่าจะแลกเปลี่ยนมันได้สักหนึ่งเม็ด อืมอืมในเมื่อเจ้าส่งมอบของให้ข้าเสร็จแล้วก็กลับไปเถอะข้าอยากจะพักผ่อนเต็มที อ่ะขออภัยที่ทำให้ท่านเสียเวลาเจ้าค่ะข้าจะไปเดี๋ยวนี้ศิษย์สาวเมื่อได้ยินคำพูดของเย่หยุนซีก็รีบหมุนกายบินออกจากขุนเขามารสวรรค์ไปโดยไม่คิดรอช้า สองสามีภรรยาเมื่อเห็นว่าคงไม่มีใครมาอีกแล้วจึงรีบเดินเข้าคฤหาสน์ไปหาเหล่าบิดามารดาและนั่งสนทนากันอย่างสนุกสนานซึ่งหลังจากนั้นไม่นานหลิงจีและมู่หลิงเฟยก็กลับมาจากการเลือกสรรถ้ำบำเพ็ญให้กับสมาชิกขุนเขา เย่หยุนซีจึงนำเอาสมบัติออกมาแจกจ่ายให้กับทุกคนตามความเหมาะสมของพลังซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเปลวเพลิงแท้จริงและโอสถที่เขาได้รับมาจากสุสานของเซียนเพลิงสวรรค์แถมเขายังมอบทักษะค่ายกลให้กับมู่อีกนอซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นเจ็ดอีกต่างหาก ลูกเขยสมบัติพวกนี้มันมากเกินไปหรือเปล่าเหยียนซานหลางหลิงหยวนหยุนไห่ถังและมู่อีกนอเต็มไปด้วยความรู้สึกเกรงใจ เย่หยุนซียกยิ้มพลางส่ายศีรษะตอบกลับไปไม่หรอกขอรับนี่ถือว่ากำลังพอดีข้าอยากให้พวกท่านบรรลุระดับเซียนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะมันจะทำให้จุดยืนในแดนเซียนของเรามั่นคงยิ่งขึ้น อืมอืมเรื่องนี้ข้าเห็นด้วยกับซีเออไรนะพวกเจ้าต้องไม่ต้องห่วงหรอกเขาไม่ทำให้ตัวเองต้องลำบากแน่เย่ชิงหยางกล่าวเสริมคำพูดของบุตรชายพ่อตาทั้งสี่รวมถึงสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆจึงยอมรับเปลวเพลิงแท้จริงและทรัพยากรจำนวนมากเอาไว้แต่โดยดี ส่วนทางฝั่งเย่หยุนซีหลังจากพูดคุยเรื่องนี้เสร็จสิ้นเขาขอตัวพาเหล่าภรรยาสาวไปยังลานกว้างหน้าคฤหาสน์ก่อนจะมอบเปลวเพลิงแท้จริงให้กับพวกนางเช่นเดียวกัน หยุนฉางเยว่ได้รับเปลวเพลิงมรกตแห่งภัยพิบัติหลิงจีได้รับเปลวเพลิงครามผลาญจิตวิญญาณเหยียนลี่ได้รับเปลวเพลิงสงครามสีชาติและสุดท้ายมู่หลิงเฟยนางได้รับเปลวเพลิงสามชนิดประกอบด้วยเปลวเพลิงโลหิตแผดดาราเปลวเพลิงนภาไพศาลและเปลวเพลิงบุปผามารอัศนีบาท สามีทำไมข้าได้รับเปลวเพลิงสามชนิดล่ะมู่หลิงเฟยเอ่ยถามด้วยความสงสัย อ๋อเพราะท่านมีกายศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถแบกรับเปลวเพลิงสามชนิดได้ดังนั้นข้าจึงมอบมันให้แบบเต็มอัตราเย่หยุนซีตอบกลับตามความจริงที่ได้รู้มา หญิงสาวอีกสามนางเมื่อได้ยินก็ไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าหามู่หลิงเฟยเพื่อแสดงความยินดีกันยกใหญ่จากนั้นพวกนางก็ร่วมแรงร่วมใจกันกำราบเปลวเพลิงและดูดซับมันโดยไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นสามีที่รักเพราะทั้งสี่คนอยากจะลงมือลงแรงด้วยตนเองบ้างถ้าหากให้เย่หยุนซีประเคนให้เสียทุกอย่างเกรงว่าอีกไม่นานพวกนางก็คงจะเคยตัวจนทำอะไรด้วยตัวเองไม่เป็น เฮอถ้าเช่นนั้นข้าเอาเวลานี้อ่านข้อมูลโครงสร้างของนิกายดีกว่าเย่หยุนซีทอดมองเหล่าภรรยาก่อนจะหยิบตำราเล่มหนึ่งจากแหวนมิติมาเปิดด่านอย่างสบายใจโดยเนื้อหาใส่วอยใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างนิกายอย่างที่เขาว่า ตำหนักมารดาราแบ่งออกเป็นหกขุนเขาหลักสามขุนเขาต้องห้าม ลบหกขุนเขาหลักประกอบด้วยขุนเขานักฆ่าขุนเขากายาขุนเขาศาสตราขุนเขาภารกิจขุนเขาโอสถและขุนเขาข่าวสาร ลบสามขุนเขาต้องห้ามประกอบด้วยขุนเขาสยบสวรรค์ที่พำนักของประมุขนิกายขุนเขาดับสวรรค์ที่พำนักของบรรพชนและขุนเขามารสวรรค์ที่พำนักของจอมมารน้อยแห่งตำหนักมารดารา โอ้ที่แท้ขุนเขาของข้าก็ถูกจัดเป็นขุนเขาต้องห้ามดูเหมือนท่านประมุขจะให้ความสำคัญกับความสงบสงบของข้าเอามากๆเย่หยุนซียิ้มกล่าวหลังจากได้อ่านทุกอย่างจนเกือบหมดสิ้น อะยังเหลือระดับของศิษย์ในนิกายอยู่นี่น่าไหนขอดูหน่อยสิว่าแบ่งสรรกันอย่างไร หนึ่งร้อยยี่สิบสองภารกิจกระทันหันบลูเบลขุนเขาหลักแต่ละขุนเขาของตำหนักมารดาราจะมีผู้อาวุโสระดับเซียนพำนักอยู่ขุนเขาละสิบท่านเป็นอย่างต่ำทั้งยังมีอาจารย์ระดับมหาจักรพรรดิประจำการอยู่อีกจำนวนมาก ส่วนระดับของเหล่าศิษย์สามารถแบ่งออกได้สี่ระดับประกอบด้วยหนึ่งศิษย์สายนอกตบะต้องไม่ต่ำกว่าระดับปรมาจารย์สองศิษย์สายในจะต้องอยู่ในระดับเบิกนภาสามศิษย์หลักจะต้องอยู่ในระดับจักรพรรดิและสุดท้ายสี่ศิษย์แห่งความภาคภูมิใจศิษย์พิเศษของเหล่าผู้อาวุโสคนนั้นๆ โอ้ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าผู้คนที่มาจากดินแดนระดับต่ำส่วนใหญ่ล้วนอยู่ในระดับศิษย์หลักแล้วสินะเย่หยุนซีปิดตำราก่อนจะชันกายลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายเพื่อคลายอาการเมื่อยล้า แต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำอะไรไปมากกว่านั้นหยุนเย่เฉินก็พลันปรากฏตัวอีกครั้งใบหน้าเต็มไปด้วยความจริงจังยิ่งกว่าเก่า เจ้าหนูดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้พักแล้วล่ะเพราะข้ามีภารกิจให้ทำ ถึงเรื่องด่วนปานนั้นเลยหรือขอรับเย่หยุนซีคิ้วขมวดพลางเอ่ยถามด้วยความสงสัย ผู้เป็นประมุขส่ายศีรษะอย่างเบื่อหน่ายความจริงภารกิจนี้ให้ใครไปทำก็ได้แต่เหล่าผู้อาวุโสเกือบทั้งหมดอยากจะเห็นฝีมือของเจ้าพวกเขาก็เลยไปขอเรื่องนี้กับนายท่าน แล้วท่านอาจารย์ก็ยอมรับสินะขอรับบุรุษหนุ่มกระจ่างทุกข้อสงสัยดูเหมือนผู้อาวุโสเกือบทั้งหมดของนิกายจะยังไม่ยอมรับฐานะจอมมารน้อยของเขา อืมเรื่องก็เป็นเช่นนั้นแหละส่วนภารกิจของเจ้าก็คือการสังหารศิษย์แห่งความภาคภูมิใจระดับจักรพรรดิของศาลาอัศนีซึ่งเป็นหนึ่งในขุมกำลังพันธมิตรของวิหารเทพยุทธ โอ้ช่างเป็นภารกิจที่โหดหินน่าดูเลยนะขอรับเพราะบุคคลระดับนั้นไม่น่าจะออกมาโลกภายนอกด้วยตัวคนเดียวแน่เย่หยุนซีคาดการณ์และพิจารณาความเป็นไปได้ อืมโดยปกติทั่วไปก็เป็นอย่างที่เจ้าว่าศิษย์แห่งความภาคภูมิใจมักจะออกมายังโลกภายนอกพร้อมกับผู้ติดตามระดับมหาจักรพรรดิอย่างน้อยสองคนเป็นอย่างต่ำแต่นายท่านบอกว่านั่นไม่เป็นปัญหาสำหรับเจ้า เย่หยุนซีพยักหน้าข้าเข้าใจแล้วขอรับว่าแต่ข้าจะต้องไปทำภารกิจที่ไหน เมืองเมฆหมอกเขตตะวันออกเฉียงใต้อีกสามเดือนที่นั่นจะจัดเทศกาลชุมนุมผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ฝ่ายธรรมะครั้งใหญ่จากข้อมูลที่สายของเรารายงานเป้าหมายของเจ้านามเหลยอลี่จะปรากฏตัวขึ้นที่นั่นหยุนเย่เฉินกล่าวพลางยื่นแผนที่ให้กับบุรุษหนุ่มเบื้องหน้า เย่หยุนซีไม่รอช้ารีบรับมันมาพิจารณาในทันทีก่อนที่จะหันขวับไปมองผู้เป็นประมุขอีกครั้งดูจากระยะทางข้าน่าจะไปถึงที่นั่นภายในพอดีกับเวลาจัดเทศกาลพอดีอ่าให้ตายสิดูเหมือนจะไม่ได้พักอย่างที่ท่านะว่า ฮ่าฮ่าขอโทษด้วยนะเอาไว้ข้าจะชดเชยทรัพยากรให้เจ้าในภายหลัง บุรุษหนุ่มเผยรอยยิ้มบางไม่เป็นไรหรอกขอรับถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาไปในตัวเพราะข้าเองก็อยากจะลองเดินทางสำรวจแดนเซียนอยู่เหมือนกัน ผู้เป็นประมุขเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พลันพยักหน้าเจ้าไปเตรียมตัวและแจ้งข่าวกับครอบครัวเถอะเดี๋ยวข้าจะเปิดเส้นทางออกจากนิกายให้ ขอรับท่านประมุขเย่หยุนซีโค้งศีรษะก่อนจะหมุนกายเดินเข้าคฤหาสน์ไป ซึ่งหลังจากที่ทุกคนในครอบครัวได้ทราบข่าวพวกเขาก็ต่างรู้สึกตกใจในภารกิจสุดกระทันหันนี้แต่ทว่าก็ไม่มีใครคิดห้ามปรามเย่หยุนซีเลยสักคนแถมยังช่วยกันจัดเตรียมของสำหรับเดินทางให้อีกต่างหาก แน่นอนนี่เป็นผลมาจากความเชื่อใจและเชื่อมันอย่างสุดซึ้ง หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วยามในที่สุดเย่หยุนซีก็พร้อมออกเดินทางเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ ข้าพร้อมแล้วขอรับผู้เป็นจอมมารน้อยเดินออกมาจากคฤหาสน์ด้วยใบหน้าแจ่มใสในขณะนี้เขาสวมใส่อาภรณ์สีดำลายแดงทำให้ดูทั้งหล่อและน่ายำเกรงยิ่ง เจ้าไม่คิดจะรอบอกลาพวกนางก่อนหรือหยุนเย่เฉินหันไปมองสี่สตรีที่กำลังผสานเปลวเพลิงแท้จริงเข้าสู่ร่างกาย เย่หยุนซีส่ายศีรษะราวกับไม่ใช่เรื่องใหญ่บางทีท่านอาจไม่เชื่อก็ได้แต่พวกนางรับรู้เรื่องที่พวกเราพูดคุยกันหมดแล้วขอรับ อาถ้างั้นก็ไปเถอะหวังว่าเจ้าจะทำภารกิจสำเร็จและกลับมาอย่างปลอดภัยพูดจบผู้เป็นเป็นประมุขนิกายก็พลันสะบัดมือหนึ่งครั้งห้วงอากาศที่เคยว่างเปล่าแปรเปลี่ยนเป็นประตูมิติสีดำที่สุดแสนลึกลับพิสดารยิ่ง เย่หยุนซียกยิ้มพลางผสานมือคาราวะก่อนจะสาวเท้าก้าวเดินเข้าไปในประตูมิตินั้น ภาพทัศนยภาพรอบด้านเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันจากขุนเขามารสวรรค์กลายเป็นด้านในถ้ำใต้น้ำตกขนาดใหญ่ บุรุษหนุ่มหยิบแผนที่ออกมาดูในทันใดจากนั้นบินทะยานออกจากถ้ำใต้น้ำตกตรงไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความเร็วสูงสุดของระดับจักรพรรดิขั้นห้า ซึ่งใช้เวลาเพียงเจ็ดวันเขาก็มาถึงยังชายป่าที่เป็นเขตติดต่อกับเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง อืมตามแผนที่นี่น่าจะเป็นเมืองรุ่งอรุณเมืองแรกซึ่งอยู่ในขอบเขตของฝ่ายธรรมะ ฮ่าฮ่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าตำหนักมารดาราจะตั้งประตูมิติไว้ใกล้กับศัตรูขนาดนี้ว่าแล้วเย่หยุนซีก็บินเข้าไปในเมืองโดยไม่คิดรอช้าก่อนจะตัดสินใจหยุดพักที่โรงเตี้ยมอกลางเมืองที่บัดนี้เต็มไปด้วยผู้ฝึกตนจำนวนมาก นี่เสี่ยวเอ้อไรเหล่าผู้ฝึกตนพวกนี้มาทำอะไรกันนะบุรุษหนุ่มเอ่ยถามพนักงานเบื้องหน้าด้วยความสงสัยพร้อมทั้งมอบผลึกปราณให้เป็นค่าข้อมูลข่าวสาร เรียนคุณชายผู้ฝึกตนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้คุ้มกันพวกเขาได้รับการจ้างวานมาเพื่อพาบุตรสาวของท่านเจ้าเมืองไปยังงานเทศกาลชุมนุมผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์รับผลึกปราณเอาไว้เสี่ยวเอ้อไร้ตอบคำถามโดยไม่คิดบิดบัง โอ้คุณหนูของเมืองนี้ดูท่าจะมีพรสวรรค์มากเลยงั้นสินะเย่หยุนซีเอ่ยถามอีกครั้ง ฮ่าฮ่าแน่นอนอยู่แล้วขอรับคุณหนูซีซวนน่ะเป็นผู้ถือครองจิตอสูรวิหกเพลิงเหมันระดับสวรรค์ทั้งยังเป็นศิษย์ของเจ้าวังวิหกสวรรค์อีกต่างหากดังนั้นการคุ้มกันจึงต้องแน่นหนาอย่างที่ท่านเห็นเสี่ยวเอ้อไร้ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง อ่ายอดเยี่ยมอย่างที่เจ้าว่าจริงๆเย่หยุนซีกล่าวก่อนที่จะรินสุราดื่มอย่างสบายใจ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมืองเมฆหมอกบลูเบล บุรุษหนุ่มยังคงนั่งดื่มกินอย่างสำราญอยู่พักใหญ่ หลังจากครึ่งชั่วยามผันผ่านไปจู่ๆเขาก็ได้ยินเรื่องที่น่าสนใจจากเหล่าผู้ฝึกตนซึ่งกำลังสนทนากันอยู่ด้านหลัง นี่นี่สหายเจ้ารู้ข่าวเรื่องอาการป่วยของนายหญิงแห่งหอการค้าจันทราหรือยัง โอ้รู้สิสิได้ข่าวมาว่ามีหมอเทวะหลายต่อหลายคนไปรักษานาง แต่ผลสุดท้ายก็ต้องประสบกับความล้มเหลวเสียทุกราย เฮอน่าเสียดายเสียดายหากข้ามีทักษะทางการแพทย์สักหน่อย ข้าเองก็อยากจะลองเสี่ยงดูเหมือนกัน เพราะถึงอย่างไรของรางวัลในการรักษาก็เป็นถึง แก่นแท้น้ำแข็งที่สุดแสนจะหายาก เฮ้อเฮ้ออย่าเพ้อฝันหน้าขนาดหมอเทวะยังรักษาไม่ได้แล้วพวกเราจะเอาความสามารถอะไรไปรักษา ฮ่าฮ่าฮ่านั่นสินะช่างเถอะเถอะดื่มสุรากันดีกว่าถึงอย่างไรซะเรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับพวกเรา หลังสิ้นสุดคำกล่าวสองผู้ฝึกตนพลันยกจอกเหล้าดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน เย่หยุนซีเผยรอยยิ้มบาง แก่นแท้น้ำแข็ง ชื่อของสมบัติชิ้นนี้ช่างล่อตาล่อใจผู้ฝึกตนที่มีธาตุหยินเช่นเขาเสียจริงๆหอการค้าจันทรางั้นหรือข้าจำได้ว่าขุมกำลังนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเมฆหมอกพอดี ไปลองรักษาดูหน่อยก็ไม่เสียหาย กระดกสุราเป็นครั้งสุดท้ายบุรุษหนุ่มชันกายลุกขึ้นก่อนจะก้าวเดินออกจากโรงเตี้ยมอไปโดยไม่คิดรอช้า แต่ทันทีที่เขาออกมาจู่ๆทั่วทั้งเมืองก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายครั้งใหญ่ เหล่าผู้ฝึกตนระดับเบิกนภาขึ้นไปลอยเด่นอยู่เต็มท้องฟ้า ส่วนผู้ฝึกตนที่มีระดับต่ำกว่าพากันปิดล้อมทางเข้าออกของเมืองอย่างแน่นหนาในทุกๆด้าน มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกละเนี้ยเย่หยุนซีกุมขมับบ่นพึมพำจากนั้นเดินตรงไปหาผู้ฝึกตนระดับปฐพีคนหนึ่งซึ่งเดินลาดตระเวนอยู่ใกล้ๆ นี่นี่พี่ชายมีเรื่องอะไรกันงั้นหรือไฉนถึงได้ปิดล้อมเมืองแน่นหนาเช่นนี้ เขาเอ่ยถามพร้อมทั้งติดสินบนอีกฝ่ายด้วยโอสถระดับเบิกนภา เรียนคุณชายเหตุที่พวกข้าต้องปิดล้อมเมืองก็เพราะมีคนลอบทำลายคุณหนูซีซวนจนบาดเจ็บสาหัส ผู้ฝึกนอตนคนนั้นตอบกลับหลังจากรับโอสถเอาไว้ แบบนี้ก็ออกจากเมืองไม่ได้นะสิ เย่หยุนซีรู้สึกว่าตนเองโชคร้ายเกินพรรณนา เขาแค่อยากเข้าเมืองมาพักผ่อนเสียเล็กน้อย ทว่าดูเหมือนสวรรค์จะไม่ยินยอมให้เขาออกไปโดยง่าย เออเท่าหากไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวก่อนนะขอรับคุณชาย ผู้ฝึกตนระดับปฐพีผสานมือคาราวะ ก่อนจะกลับไปทำหน้าที่ของตนเองต่อในทันที เฮอให้ตายสิ เย่หยุนซีอุทานอย่างเบื่อหน่าย จากนั้นตัดสินใจเปิดห้องพักในโรงเตี้ยมอเพื่อรอสถานการณ์สงบลง ซึ่งก็คงใช้เวลาไม่นานนักเนื่องจากมีผู้ฝึกตนระดับมหาจักรพรรดิจำนวนมากและผู้ฝึกตนระดับเซียนดินเกือบสิบคนอยู่ที่นี่ต่อให้คนร้ายคิดแอบซ่อนหรือหลบหนีมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ เพราะจิตสัมผัสของเหล่าผู้ฝึกตนระดับเซียนมันทั้งกว้างขวางและแม่นยำ หวังว่าพรุ่งนี้ข้าคงจะได้ออกเดินทาง ชายหนุ่มกล่าวพลางทิ้งตัวลงบนเตียงและเข้าสู่ห้วงนิทราอย่างรวดเร็วราวกับอ่อนเพลียมานาน หลังจากเวลาผันผ่านไปถึงช่วงเช้าของอีกวัน เย่หยุนซีก็ได้รับข่าวที่น่าตกใจสองข่าว หนึ่งคือผู้ฝึกตนระดับเซียนสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้ว และเขาคนนั้นก็คือนักฆ่าจากขุมกำลังฝ่ายอธรรมซึ่งเป็นศัตรูกับวังวิหกอมตะ ส่วนข่าวที่สองถือเป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับเมืองนี้เอามากๆเพราะจิตอสูรระดับสวรรค์ของคุณหนูซีซวนเสียหายอย่างหนักจนมิอาจเยียวยาได้ แถมตบะพลังก็ยังถดถอยลงจากระดับมหาจักรพรรดิเหลือเพียงระดับเบิกนภาขั้นปลาย สุดท้ายคือนางมิอาจบ่มเพาะได้อีกต่อไป เรียกได้ว่าจบชีวิตของผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์อัจฉริยะฟ้าประทานแต่เพียงเท่านี้ โด่งดังเกินไปใช่ว่าจะดี เย่หยุนซีตัดสินใจเดินทางออกจากเมืองโดยไม่คิดช่วยเหลืออีกฝ่าย ถึงแม้จะช่วยเหลือได้ก็ตามเพราะถึงอย่างไรนางก็มาจากนิกายฝ่ายธรรมะซึ่งนับว่าเป็นศัตรูของตำหนักมารดารา หากเขาช่วยไม่เท่ากับว่าเขาหักหลังฝั่งตัวเองหรอกหรือ นี่คือความผิดพลาดที่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ควรกระทำ ฝูเสียเวลามาหนึ่งวันแล้วข้าสมควรเร่งฝีเท้าอีกสักนิด บุรุษหนุ่มปลดปล่อยอัศนีบาทสวรรค์ห่อหุ้มร่าง จากนั้นบินทะยานด้วยความเร็วสูงสุดจนกลายเป็นเส้นแสงสายฟ้า ใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจก็ไปไกลนับร้อยร้อยลี้ ซึ่งมันเป็นความเร็วที่เทียบเท่ากับระดับมหาจักรพรรดิขั้นปลายเลยก็ว่าได้ หลังจากเวลาผันผ่านไปเกือบสามเดือนตามเป้าหมายในที่สุดเย่หยุนซีก็มาถึงเมืองเมฆหมอกซึ่งบัดนี้เต็มไปด้วยผู้คนเข้าออกพลุกพล่านหนาตาไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกตนหรือคนธรรมดาก็ล้วนแต่ประดังเข้าไปในเมืองไม่ขาดสาย ข้าควรไปที่หอการค้าจันทราเสียก่อนบุรุษหนุ่มหยิบหน้ากากสวรรค์เร้นออกมาสวมใส่รูปร่างหน้าตาและกลิ่นอายแปรเปลี่ยนไปกลายเป็นชายหนุ่มผมสีฟ้าอาภรณ์ขาวในชั่วพริบตาถึงแม้ไม่ได้หล่อเหลาเท่าร่างจริงแต่กลับดูสุขุมและสงบเยือกเย็นกว่าอย่างเห็นได้ชัด อืมอืมร่างนี้เหมาะกับการสวมบทบาทหมอเทวยิ่งนักเย่หยุนซียกยิ้มอย่างพึงพอใจก่อนจะเคลื่อนกายไปยังหอการค้าจันทราซึ่งตั้งบริเวณใจกลางเมืองใหญ่ ยินดีต้อนรับนายท่านไม่ทราบว่ามีสิ่งใดให้หอการค้าจันทรารับใช้พนักงานสาวเอ่ยปากทักทายอย่างสุภาพหลังจากที่ชายหนุ่มก้าวข้ามผ่านธรณีประตูของร้าน เออข้าได้ข่าวว่านายหญิงแห่งหอการค้าจันทราป่วยหนักมานานข้าเลยมาที่นี่เพื่อรักษาเย่หยุนซีกล่าวถึงจุดประสงค์ของตนเองอย่างเปิดเผยทำให้พนักงานคนอื่นซึ่งอยู่รอบๆถึงกับหันมองมาทางเขาด้วยแววตาหลากหลาย ถ้าถ้าเช่นนั้นได้โปรดรอสักครู่ข้าน้อยจะไปแจ้งนายหญิงให้พนักงานสาวคนเดิมกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกตกใจก่อนจะหมุนกายรีบวิ่งไปด้านหลังร้านอันเป็นที่ตั้งของคฤหาสน์ตระกูลอย่างเร่งร้อน หลังจากผ่านไปประมาณสิบห้านาทีนางก็กลับมาพร้อมกับสตรีผมขาวอาภรณ์ม่วงที่ทั้งงดงามและเย้ายวนพอๆกับภรรยาทั้งสี่นางของเย่หยุนซี ท่านคือหมอที่จะมารักษาท่านแม่ของข้าหรือนางกล่าวถามในทันทีที่มาถึง อาแต่ข้าเป็นเพียงหมอไร้นามคงต้องขึ้นอยู่กับท่านแล้วว่าจะให้ข้าลองรักษานายหญิงดูหรือเปล่าเย่หยุนซีตอบกลับอย่างถ่อมตนมิได้โอ้อวดความสามารถ ตอนนี้อาการของท่านแม่แย่มากไม่ว่าหมอคนไหนจะมารักษาข้าก็ยินยอมทั้งนั้นหญิงงามกล่าวพลางผายมือไปทางประตูหลังของร้านก่อนจะเดินนำช้าๆอย่างมีมารยาท เย่หยุนซีเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พลันพยักหน้ารับและเดินตามนางไปโดยลังเลใจเลยสักนิด เวทคัมทูโนเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ช่วยเหลือนายหญิงบลูเบลเย่หยุนซีเดินตามโฉมสครานจนกระทั่งมาถึงด้านในห้องห้องหนึ่งซึ่งตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นโอสถและสมุนไพรหลากหลายอย่างหลังจากกวาดสายตามองรอบด้านในที่สุดเขาก็ได้พบเห็นยอดสตรีอีกนางซึ่งกำลังนอนสลบสลายไร้สติอยู่บนเตียงใหญ่ดวงหน้างามและผิวกายซีดขาวราวกับกระดาษก็ไม่ปาน หมอเทวะคนอื่นๆวินิจฉัยอาการของนายหญิงว่าอย่างไรบ้าง บุรุษเอ่ยถามหลังเพ่งพิจารณาอยู่สักพัก พวกเขาต่างบอกเป็นแนวทางเดียวกันว่าท่านแม่เป็นโรคประหลาดไร้หนทางรักษาทำได้เพียงใช้สมุนไพรแอละเม็ดยาเพื่อต่อลมหายใจไปวันๆคุณหนูแห่งหอการค้าจันทรากล่าวออกมาเช่นนั้นพร้อมทั้งเดินไปกุมมือของผู้เป็นมารดาเอาไว้ เย่หยุนซีเมื่อได้สดับรับฟังคำวินิจฉัยเขาก็ไม่รอช้าเบิกเนตรปีศาจสวรรค์เพ่งมองเป้าหมายในทันที ชื่อเซี่ยอวี่ซีเผ่าพันธุ์มนุษย์สองร้อยปีตบะแก่นแท้ขั้นห้า จิตอสูรดอกหญ้าระดับเหลืองเสียหายอย่างหนักสถานะมีเศษเสี้ยวพลังศักดิ์สิทธิ์ธาตุไฟตกค้างอยู่ในร่าง นึกอยู่แล้วเชียวว่าไม่น่าใช่อาการป่วยธรรมดาสามัญใครกันนะที่โหดเหี้ยมถึงขนาดใช้พลังของเผ่าเทพกับสตรีที่สุดแสนจะอ่อนแอคนนี้บุรุษหนุ่มครุ่นคิดพิจารณาอย่างถ้วนถี่ก่อนที่จะหันไปหาหญิงงามซึ่งนั่งทำสีหน้าขมขื่นอยู่ข้างเตียงใหญ่ คุณหนูข้าสามารถรักษานายหญิงได้เปรี้ยงคำพูดนี้ราวกับอัศนีบาดฟาดฝ่าลงมากลางใจคุณหนูแห่งหอการค้าจันทรามิอาจหยุดยั้งความตื่นเต้นของตนเองเอาไว้ได้จึงลุกพรวดวิ่งเข้าไปจับมือของเย่หยุนซีด้วยความคาดหวัง จริงหรือท่านรักษาท่านแม่ข้าได้จริงๆนะนางถามย้ำ แน่นอนข้าจะโกหกท่านทำไมกันหากพูดแล้วทำไม่ได้คนที่ขายหน้าไม่ใช่ข้าหรอกหรือเย่หยุนซีกล่าวยืนยันด้วยความมั่นใจสำหรับเขาที่มีพลังเทพอยู่ในกายการการรักษาครั้งนี้ช่างง่ายดายราวกับปลอกกล้วยเข้าปาก คุณชายได้โปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยนะเจ้าคะคนงามทิ้งตัวลงคุกเข่าขอร้องโดยไม่คิดลังเลใจเพราะนี่อาจจะเป็นความหวังสุดท้ายในการช่วยเหลือชีวิตผู้เป็นมารดา เย่หยุนซีก้มลงประคองนางให้ลุกขึ้นช้าๆท่านไปรอด้านนอกก่อนแล้วค่อยเข้ามาในอีกหนึ่งชั่วยามให้หลัง คุณหนูแห่งหอการค้าจันทราเมื่อได้ยินก็พยักหน้าอย่างเชื่อฟังตัวนางรีบวิ่งออกจากห้องพร้อมทั้งปิดประตูเพื่อไม่ให้มีสิ่งใดมารบกวนการรักษา เย่หยุนซีเผยรอยยิ้มบางออกมาจากนั้นเดินเข้าไปจับมือผู้ป่วยและใช้พลังปราณศักดิ์สิทธิ์ของตนเองดูดกลืนเศษเสี้ยวพลังปราณศักดิ์สิทธิ์ที่ตกค้างอยู่ในร่างของอีกฝ่าย หลังจากเวลาผ่านไปครึ่งชั่วยามในที่สุดกระบวนการรักษาก็เสร็จสิ้นพร้อมกับเปลือกตาของผู้เป็นนายหญิงที่ค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆดวงหน้างามเต็มไปด้วยความอ่อนเพลียและสับสน ท่านเป็นคนช่วยชีวิตข้าหรือนางเอ่ยถามอืมหากจะพูดอย่างนั้นก็คงไม่ผิดกระมังเย่หยุนซีตอบกลับเพียงสั้นๆก่อนจะถ่ายโอนพลังอย่างอ่อนๆเข้าไปในร่างคนงามส่งผลให้ผิวพรรณของนางกลับมาขาวเนียนกระจ่างใสร่างกายกลับมามีเรี่ยวแรงเต็มที่ ฝูการรักษาเสร็จสิ้นแล้วแต่ต่อไปนายหญิงควรระมัดระวังตัวให้ดีเพราะจิตอสูรของท่านตอนนี้เสียหายจนมิอาจบ่มเพาะพลังได้อีกต่อไป โฉมสครานชันกายลุกขึ้นนั่งพลางถอนหายใจเฮอข้านาไรพรสวรรค์ฝึกตนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรการที่จิตอสูรเสียหายมันจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสักนิดคุณชายขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ เย่หยุนซีส่ายศีรษะไม่เป็นไรไรบอกตามตรงข้ามาที่นี่ก็เพราะของรางวัลการรักษา คิกคิกท่านช่างเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเสียจริงนะนายหญิงแห่งหอการค้าจันทราเซียอวีซีป้องปากหัวเราะอย่างขบขัน เฮอช่างเรื่องนั้นเถอะว่าแต่ท่านไปทำอะไรให้ผู้ทรงอำนาจขุ่นเคืองหรือเปล่าพวกเขาถึงใช้พลังของเผ่าเทพมาเล่นงานท่านเช่นนี้เย่หยุนซีตัดสินใจเอ่ยถามแต่คำพูดของเขากลับทำให้ดวงหน้างามของเซียอวีซีกลายเป็นจริงจังขึ้นมา คุณชายกำลังจะบอกว่าข้าไม่ได้ป่วยแต่ถูกพลังเทพเล่นงาน อืมใช่แล้วมันคือพลังศักดิ์สิทธิ์ธาตุไฟชายหนุ่มตอบกลับไปโดยไม่คิดปิดบัง กรอดถ้างั้นก็คงมีเพียงขุมกำลังเดียวนั่นคือวังวิหกอมตะเซียอวีซีกำหมัดแน่นพลางกล่าวอย่างเรียบนิ่งทว่าแฝงเร้นไปด้วยความเดือดดาล ปัญหาเรื่องธุรกิจสินะได้ข่าวว่าอีกฝ่ายเองก็เปิดหอการค้าเหมือนกันเย่หยุนซีคาดเดาและเชื่อมโยงเรื่องต่างๆได้อย่างง่ายดายหากไม่ใช่เพราะถูกขัดผลประโยชน์มีหรือที่ขุมกำลังชั้นนำอย่างวังวิหกอมตะจะลงมือโหดเหี้ยมเช่นนี้ เซี่ยอวี่ซียิ้มอย่างขมขื่นพลางพยักหน้าพวกมันคิดจะใช้การแต่งงานของเซียนเอ๋อไรเพื่อกลืนกลินหอการค้าจันทราแต่พอข้าปฏิเสธข้อเสนอพวกมันจึงเลือกที่จะลงมือกับข้าหมายกำจัดเสี้ยนหนาม เฮอช่างเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวจริงๆเลยนะท่านก็ค่อยๆคิดหาทางออกเอาก็แล้วกันบุรุษหนุ่มพูดตัดบทไปทั้งอย่างนั้นก่อนจะลุกขึ้นหมุนกายเดินตรงไปยังประตูซึ่งถูกปิดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเซี่ยอวี่ซีรีบลุกขึ้นจากเตียงวิ่งตามหลัง ถือท่านยังมีอาการป่วยอีกหรือเย่หยุนซีหันขวับเอ่ยถาม ไม่ไม่ไม่ข้าหายดีแล้วเพียงแต่ข้าอยากจะตอบแทนบุญคุณของท่านคนงามกล่าวออกมาอย่างเร่งร้อนจริงจังโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองอยู่ในชุดนอนวาบวิวเผยส่วนโค้งส่วนเว้าขนาดไหน อืมไม่เป็นไรไรเพราะนอกจากข้าจะได้แก่นแท้น้ำแข็งแล้วตอนนี้ข้ายังได้อาหารตาที่ดีนี่นับเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ยอดเยี่ยมมากบุรุษหนุ่มมิได้ระงับความต้องการเขากวาดสายตามองทุกสัดส่วนของอีกฝั่งซึ่งซึ่งหน้า ไว้นายหญิงแห่งหอการค้าจันทราเมื่อรู้สึกตัวก็รีบยกมือขึ้นปกปิดส่วนหน้าอายของตนเองในทันทีแต่แทนที่มันจะมิดชิดกลับกลายเป็นว่ามันยิ่งดูยั่วยวนกว่าเดิมหลายสิบเท่า หยุดมองได้แล้วคนลามกนางกล่าวด้วยน้ำเสียงอายอายใบหอหน้าแดงระเรื่ออย่างเห็นได้ชัด เย่หยุนซีเผยรอยยิ้มอย่างมีเล่ห์ในตอบกลับหากไม่อยากให้ข้ามองท่านก็ไปเปลี่ยนอาภรณ์ซะข้ามิใช่สุภาพบุรุษหรอกนะนายหญิงคนงาม อืมได้ได้ถ้างั้นท่านรอก่อนนะอย่างน้อยให้ข้าเลี้ยงอาหารท่านสักมื้อก็ยังดีพูดจบเซี่ยอวี่ซีก็หันหลังวิ่งตรงดิ่งไปยังห้องแต่งตัวของนางปล่อยให้เย่หยุนซียืนรออยู่อย่างนั้นอยู่พักใหญ่ก่อนที่เขาจะเดินออกไปแจ้งข่าวดีให้คุณหนูแห่งหอการค้าจันทราได้ทราบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้อเสนอที่สุดแสนอัศจรรย์บลูเบลหลังจากเสร็จสิ้นการรักษาเย่หยุนซีถูกสองแม่ลูกแห่งหอการค้าจันทราเชิญไปทานอาหารด้วยกันหนึ่งมื้อเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เขาช่วยเหลือชีวิตนางเอาไว้จากแผนการร้ายของวังวิหกอมตะ คุณชายข้าขอขอบคุณท่านอีกครั้งนะเจ้าคะคุณหนูคนงามนามตงฟางเซียนเอ๋อไร้ผสานมือคาราวะพลางกล่าวอย่างสุภาพยิ่ง เย่หยุนซีที่นั่งทานอาหารอยู่ยกยิ้มข้าก็บอกพวกท่านไปแล้วนี่ว่าพวกเรามีข้อตกลงแลกเปลี่ยนกันดังนั้นจะถือเป็นบุญคุณได้อย่างไร ตงฟางเซียนเอ๋อไร้ส่ายศีรษะอย่างฉับไวถึงแม้คุณชายจะพูดเช่นนั้นแต่ในสายตาของพวกเราสองแม่ลูกชีวิตย่อมสำคัญกว่าสมบัติล้ำค่าการที่เราขอบคุณท่านก็เพราะพวกเราคิดว่าสมบัติอย่างแก่นแท้น้ำแข็งมันยังไม่มีค่าเพียงพอในการตอบแทนท่าน โอ้ถ้าเช่นนั้นข้าขอรับคำขอบคุณจากแม่นางทั้งสองเอาไว้แต่โดยดีเย่หยุนซีไม่คิดขัดศรัทธาสองหญิงงามอีกต่อไปในใจเริ่มคิดได้ถึงแผนการบางอย่าง พวกท่านวางแผนการนับจากนี้เอาไว้บ้างหรือยังเขาเอ่ยถามเพื่อเป็นการหยั่งเชิงอีกฝ่าย เซี่ยอวี่ซียิ้มอย่างขมขื่นพลางส่ายศีรษะอย่างเหนื่อยหน่ายดูเหมือนทุกอย่างจะสายเกินเหล่าผู้อาวุโสส่วนใหญ่ของหอการค้าจันทราตอนนี้ได้ทรยศพวกเราไปเข้าร่วมกับฝั่งตรงข้ามส่วนผู้อาวุโสที่เหลืออยู่คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะแปรพักสุดท้ายคือพันธมิตรหลังจากที่ข้าป่วยหนักพวกเขาก็รู้สึกได้ถึงความไม่มั่นคงและไปค้าขายกับขุมกำลังอื่นจนเกือบหมดสิ้น สถานการณ์เรียกได้ว่าเลวร้ายอย่างแท้จริงดูเหมือนหอการค้าจันทราคงจะต้องล่มสลายเพราะข้าในอีกไม่นาน ท่านแม่อย่าโทษตัวเองเลยนะเจ้าคะตงฟางเซี่ยเอ๋อไร้สวมกอดผู้เป็นมารดาแล้วกล่าวออกมาเช่นนั้นสำหรับเรื่องที่หอการค้าจันทราตกต่ำเห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ความผิดของเซี่ยอวี่ซีแต่เป็นพวกวังวิหกอมตะต่างหากที่คิดการใหญ่และไล่ต้อนพวกนางในทุกๆด้าน เฮอหากท่านพ่อกับท่านแม่ของลูกยังอยู่พวกเขาคงจะบริหารหอการค้าได้ดีกว่านี้เซี่ยอวี่ซีโอบกอดบุตรสาวพลางบ่นพึมพำ เอ๋ท่านไม่ใช่มารดาที่แท้จริงของนางงั้นหรือเย่หยุนซีชะงักการกระทำทุกอย่างแล้วเอ่ยถามด้วยความสงสัย ผู้เป็นนายหญิงส่ายศีรษะอีกครั้งพลางเอ่ยปากตอบกลับอย่างฉับไวไม่ใช่หรอกเซียนเอ๋อไร้เกิดจากฮูหยินใหญ่ส่วนตัวข้าเป็นฮูหยินคนสุดท้ายไม่สิจะนับเป็นฮูหยินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะบิดาของเซียนเอ๋อไร้กับฮูหยินคนอื่นๆถูกวางยาพิษในวันแต่งงานของข้า เออต้องขออภัยพวกท่านด้วยที่ทำให้หวนคิดถึงความทรงจำอันเลวร้ายขึ้นมาเย่หยุนซีโค้งศีรษะด้วยความรู้สึกผิดจากใจ ไม่เป็นไรคุณชายพวกข้าปล่อยวางเรื่องนี้ได้นานแล้วแถมท่านแอมอวี่ซีก็ดูแลข้ามาอย่างดีโดยไม่มีข้อบกพร่องตงฟางเซียนเอ๋อไร้กล่าวขณะที่ยังคงกอดมารดาด้วยความรักใคร่ ฝูถ้าเช่นนั้นข้าก็เบาใจว่าแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วพวกท่านจะว่าอะไรไหมหากข้าอยากจะยื่นข้อเสนอให้พวกท่าน ถือข้อเสนออะไรงั้นหรือโฉมสครานทั้งสองนางทำสีหน้าฉงนสงสัย เย่หยุนซียกยิ้มพลางกล่าวอธิบายข้อเสนอของข้านั้นง่ายๆคือข้าอยากให้พวกท่านแปรพักมาเข้าร่วมกับนิกายของข้าซึ่งเป็นฝ่ายอธรรมหากพวกท่านตกลงข้าจะสนับสนุนท่านในทุกๆด้าน ทำไมถึงต้องเป็นพวกเราล่ะเซี่ยอวี่ซีคิ้วขมวดเอ่ยถามนางคิดไม่ถึงว่าชายหนุ่มเบื้องหน้าจะเป็นคนของฝ่ายอธรรมแต่ถึงกระนั้นนางก็ไม่รังเกียจที่จะเข้าร่วมหากอีกฝ่ายมีเหตุผลที่ดี เหตุผลที่ข้าเลือกพวกท่านมีสองข้อคือหนึ่งพวกท่านถูกโจมตีโดยคนของฝั่งธรรมสองข้าต้องการความสามารถในการบริหารและทำธุรกิจของพวกท่านเย่หยุนซีเอ่ยปากกล่าวตามตรงโดยไม่ปิดบังถ้าหากสตรีสองนางนี้ร่วมมือกับพวกมู่หลิงเฟยการบริหารขุนเขามันสวรรค์ในอนาคตย่อมต้องราบรื่นไม่ติดขัด พวกเรายังรู้จักกันได้ไม่ถึงวันท่านไม่กลัวว่าพวกข้าแม่ลูกจะทรยศงั้นหรือคราวนี้เป็นตงฟางเซียนเอ๋อไรที่กล่าวถามบ้าง เย่หยุนซีเผยรอยยิ้มบางการสาบานต่อฟ้าดินและสวรรค์ช่วยแก้ปัญหานี้ได้อีกทั้งข้ายังมั่นใจว่าในแดนเซียนแห่งนี้ไม่มีใครสนับสนุนพวกท่านได้ดีไปกว่าข้า เมื่อได้สดับวาจาสองแม่ลูกเพ่งพิจารณาบุรุษหนุ่มเบื้องหน้าก่อนจะหันมายิ้มให้กันในเมื่อมั่นใจขนาดนั้นพวกเราก็จะขอเดิมพันกับท่านสักตั้งหวังว่าท่านจะทำตามคำสัญญา ว่าแล้วทั้งสองก็พลันคุกเข่าผสานมือคาราวะโดยไม่รอช้าจากนั้นเอื้อนเอ่ยวาจาสาบานว่าจะภักดีกับเย่หยุนซีและจะไม่มีทางแปรพักอีกต่อไป ยอดเยี่ยมมาก เย่หยุนซียอเผยรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ ก่อนที่เขาจะส่งมอบเมล็ดพันธุ์ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไข่ใบจิ๋วสีฟ้าเข้าไปยังทะเลจิตวิญญาณของพวกนาง นี่คืออะไรอย่างนั้นหรือ เซี่ยอวี่ซีและตงฟางเซียนเอ๋อไรเอ่ยถาม ลองทำสมาธิชักนำจิตของตนเองเข้าไปในทะเลจิตวิญญาณดูสิ บุรุษหนุ่มแนะนำในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเพราะนี่เป็นการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์จิตอสูรครั้งแรกของเขา สองแม่ลูกพยักหน้าเบาๆพวกนางชักนำจิตของตนเองเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณในทันที ซึ่งสิ่งที่รอพวกนางอยู่ก็คือจิตอสูรที่รูปลักษณ์แตกต่างกัน โดยจิตอสูรของเซี่ยอวี่ซีนั้นคือมังกรพฤกษา ส่วนของตงฟางเซียนเอ๋อไรคือพยัคฆ์ขาวอัศนี พระเจ้า ท่านถึงกับมีความสามารถน่าอัศจรรย์เช่นนี้ ทั้งสองยอดสตรีจับจ้องไปทางเย่หยุนซีอย่างไม่วางตา